ในปี สองพันยี่สิบแปด ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ในวงการอาวุธปืนเบาเมื่อมีการเปิดตัว เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาระบบอาวุธส่วนบุคคลร่วมระหว่างกองทัพไทยกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศการเปิดตัวนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดอาวุธคลาสสิกเท่านั้นแต่เป็นการปรับปรุงที่ลึกซึ้งตั้งแต่ระบบกลไกภายในจนถึงเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ฝังไว้ในอาวุธประเทศไทยซึ่งเคยเป็นเพียงผู้ใช้อาวุธจากต่างประเทศวันนี้ได้ยกระดับตนเองขึ้นเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาอาวุธปืนเบาชั้นนำของภูมิภาคเอเชีย ตำนานที่ไม่เคยตาย ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด เป็นหนึ่งในอาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกจุดเด่นของมันคือความทนทานใช้งานง่ายและผลิตได้ในต้นทุนต่ำรุ่นต้นฉบับของ เอ เค สี่สิบเจ็ด พัฒนาโดยมิคาอิล คาลาชนิคอฟในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่สหภาพโซเวียต และกลายเป็นอาวุธประจำกายของทหารหลายประเทศทั่วโลกแต่ในปี สองพันยี่สิบแปด ไทยได้ยกระดับตำนานนี้ให้กลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดด้วยการใส่นวัตกรรมทั้งในด้านวัสดุการควบคุมและระบบสมองกลฝังในอาวุธทำให้ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นไทย สองพันยี่สิบแปด กลายเป็นปืน เอ เค ที่ทรงพลังและแม่นยำที่สุดในเอเชีย จุดเด่นของ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบแปด อี ของไทยถูกพัฒนาให้ทันสมัยที่สุดโดยมีคุณสมบัติน่าสนใจหลายประการ ระบบยิง สาม โหมด ยิงเดี่ยวยิงเป็นชุดและยิงอัตโนมัติพร้อมระบบควบคุมแรงถีบด้วยไฮดรอลิกภายใน ระบบตรวจจับเป้าหมาย กล้องเล็ง smart แบบ Heads Up Display เชื่อมต่อกับ เอ ไอ เพื่อช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหว วัสดุน้ำหนักเบา ใช้โลหะผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ไทเทเนียมทำให้น้ำหนักเบากว่า เอ เค ดั้งเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วกระสุนสูงสุด มากกว่า เก้าร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินาทีด้วยกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ เจ็ด หกสิบสอง เอ็กซ์ สามสิบเก้า Super Pen เทคโนโลยีป้องกันการลั่นไกผิดพลาด ระบบสแกนลายนิ้วมือก่อนอนุญาตให้ใช้งาน โหมดเงียบเสียง Stealth Mode เศร้าใช้ท่อเก็บเสียงแบบปรับแรงดันอัตโนมัติเหมาะสำหรับปฏิบัติการลับ ปืนนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทหารอย่างเดียว แต่ยังสามารถปรับใช้กับหน่วยรบพิเศษหน่วยปราบจลาจลหรือแม้แต่ในระดับการฝึกอบรมของเยาวชนทหารด้วย การพัฒนาที่เกิดขึ้นในประเทศโดยสมบูรณ์ ความน่าภาคภูมิใจที่สุดของ เอ เค สี่สิบเจ็ด รุ่นนี้คือผลิตในประเทศไทยทั้งหมด ตั้งแต่การออกแบบการสร้างแบบจำลองการทดสอบภาคสนามไปจนถึงการประกอบทุกชิ้นส่วนโครงการนี้ดำเนินงานภายใต้ความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทย มหาวิทยาลัยวิศวระดับประเทศ และบริษัทเอกชนในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สิ่งนี้ไม่เพียงเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาวุธให้กับไทย แต่ยังเปิดโอกาสให้เศรษฐกิจภายในหมุนเวียนโดยเฉพาะอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ขั้นสูง ความแม่นยำและประสิทธิภาพในก่อ จากการทดสอบภาคสนามในปี สองพันยี่สิบแปด AK สี่สิบเจ็ด ไทยรุ่นใหม่นี้สามารถยิงได้แม่นยำในระยะไกลถึง ห้าร้อย เมตร โดยเบี่ยงเบนไม่เกิน ห้า เซนติเมตร และสามารถยิงต่อเนื่อง สามสิบ นัดภายใน สี่ วินาที โดยปืนไม่ร้อนเกินขีดจำกัด นอกจากนี้ระบบกล้องหัดยังสามารถแยกแยะระหว่างเป้าหมายศัตรูกับเป้าหมายที่ไม่เกี่ยวข้องโดยวิเคราะห์พฤติกรรมการเคลื่อนไหวทำให้ลดความผิดพลาดในการสู้รบและเพิ่มความปลอดภัยให้แก่พลเรือน การผลิตเชิงพาณิชย์และการส่งออก ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเก้า ไทยมีแผนเริ่มผลิต AK สี่สิบเจ็ด รุ่นนี้ในเชิงพาณิชย์เพื่อจำหน่ายให้แก่ประเทศพันธมิตรที่มีความต้องการใช้อาวุธเบาที่ทันสมัย โดยเฉพาะประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แอฟริกาและตะวันออกกลางที่ต้องการอาวุธราคาสมเหตุสมผลแต่มีเทคโนโลยีสูง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเวอร์ชั่นสำหรับพลเรือน เช่นสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระดับสูงหรือหน่วยกู้ภัยพิเศษ ซึ่งจะมีการจำกัดบางฟังก์ชัน เช่นโหมดยิงอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัย เทียบกับปืนรุ่นอื่นในเอเชีย เมื่อเทียบกับปืนจู่โจมที่ใช้ในประเทศแถบเอเชีย เช่น คิว บี ซี หนึ่งเก้าหนึ่ง ของจีนหรือ เค สอง ซี ของเกาหลีใต้ AK สี่สิบเจ็ด ไทยรุ่นใหม่มีความเหนือกว่าในหลายด้านได้แก่ ความแม่นยำที่สูงกว่า ระบบสมาร์ทที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทหารอื่น การปรับแรงถีบและการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยม การควบคุมการใช้งานด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูง การผสานเทคโนโลยีดั้งเดิมกับนวัตกรรมใหม่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในหมวดปืนจู่โจมของเอเชียในปัจจุบัน บทสรุป การพัฒนา AK สี่สิบเจ็ด รุ่น สองพันยี่สิบแปด ไม่ใช่เพียงการสร้างอาวุธหนึ่งกระบอก แต่เป็นการยกระดับความสามารถของชาติในด้านเทคโนโลยีวิศวกรรม และความมั่นคงประเทศไทยได้แสดงให้เห็นว่าเราไม่เพียงซื้ออาวุธแต่สามารถออกแบบและผลิตได้ด้วยตนเอง ในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนมากขึ้นการมีอาวุธที่สามารถตอบสนองต่อทุกสถานการณ์อย่างแม่นยำและปลอดภัยคือสิ่งจำเป็นและ AK สี่สิบเจ็ด ไทย สองพันยี่สิบแปด คือคำตอบที่ชัดเจนของอนาคตความมั่นคงในภูมิภาคนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธการป้องกันประเทศ และความก้าวหน้าของไทยบนเวทีโลกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดก่อนใคร